พรสวรรค์ไม่พอ เนวินเปิดใจวิธีพัฒนาทีมชาติไทยชุดเล็ก หลังเวียดนามแซง เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเผยชัดเจน วิธีพัฒนาเยาวชน ไม่ใช่แค่เอาเด็กเข้ามาฝึกซ้อมตามแผนการเล่น ต้องมีอะไรมากกว่านั้น หลังจากที่นายเนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา
เต็ด
จัดงานเปิดตัวผู้สนับสนุนประจำฤดูกาล 2022-2023 อย่างเป็นทางการ ณ แคมป์เขากระโดง เพื่อขอบคุณพาร์ทเนอร์ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมกับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เมื่อซีซั่นที่แล้ว ภายในงานบิ๊กเน เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกาศไม่ส่งเด็กต่ำกว่า U19 ปี ติดธงทีมชาติไทย หลังเจอปัญหาส่งไปแล้วเสียคน นอกจากนี้บิ๊กเนยังพูดถึงประเด็นฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทย หลังถูกเวียดนามแซงไป โดยประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้กล่าวว่า สมาคมต้องทำมากกว่าฟุตบอล ไม่ใช่แค่เอาเด็กไปฝึกซ้อม เพื่อแค่แท็กติกฟุตบอลเท่านั้น แต่สมาคมต้องดูเรื่องของวินัย แล้วก็เรื่องพฤติกรรมของเด็กด้วย เพราะไม่งั้นพรสวรรค์อย่างเดียวในโลกฟุตบอล มันไปไม่ได้ มันต้องมีพรแสวง เพราะถ้าไม่มีฟิตเนสก็ไม่ได้ อันนั้นคือปัญหาหลักของเรา การมีความรับผิดชอบ มันจะทำให้การรับผิดชอบต่อการเล่นในตำแหน่ง การรับผิดชอบต่อทีมมันพัฒนาขึ้นไปด้วย เพราะฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องเล่นเป็นทีม 11 คน มันไม่ใช่กีฬาชายเดี่ยว สำหรับสถิติทีมชาติไทยชุดเล็ก U16 U19 และ U23 พบเวียดนาม 8 ครั้งในปี 2022 แพ้ 6 เสมอ 2 ยังชนะไม่ได้แม้แต่เกมเดียว และจะมีคิวต้องพบกันในศึก U17 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบคัดเลือกในเดือนตุลาคมนี้ที่ประเทศเวียดนาม และมีโอกาสดวลกันในทีมชุดใหญ่ในศึกอาเซียนคัพ 2022 ช่วงปลายปีนี้อีกด้วย